สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Olympus Imaging Thailand ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับ The OlyTalk นะครับ มาอัปเดตข่าวสารของ Olympus ประจำทุกเดือนนะครับ ก็เดือนนี้มาเลทนิดนึงนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ช่วงนี้จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับ ก็วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยมีอะไรบ้าง ก็ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารว่าช่วงนี้ Olympus มีอะไรบ้าง หลังจากนั้นครับก็จะมาอธิบายในส่วนของตัวกล้องที่พาดหัวกันไปเห็นชัดๆว่า EM10 Series นะครับ ปัจจุบัน EM10 Series เนี่ยมันจะมี EM10 Mark T EM10 Mark TS EM10 Mark IV ต่างกันยังไง แล้วเรามาดูกันนะครับ แล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมที่ผ่านมาในเดือนที่ผ่านมานะครับ ว่า Photo Contest เขาเป็นดูว่าผู้ชนะเลิศนะครับ มีรูปสวยๆยังไงบ้างเอามาโชว์กัน ช่วงท้ายครับจะเป็นเรื่องของการสอบถามปัญหานะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเขียนนะครับ พิมพ์เข้ามาในใต้นะครับ ในส่วนของใต้ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นอย่างแรกนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่า Olympus มีอะไรในเดือนนี้นะครับ Olympus มีอะไรในเดือนนี้ เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นสไลด์ให้ผมด้วยนะครับ เวท ก็อย่างแรกนะครับ Olympus Official นะครับ Shopee นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นทางการแล้วนะครับ Olympus Official Store นะครับ ปัจจุบันนะครับเราเปิดอย่างร้านค้าเป็นออนไลน์ใน Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดร้านค้าออนไลน์ Shopee อย่างเป็นทางการนะครับ ลูกค้านะครับสามารถที่จะติดตามนะครับ follow ได้นะครับ ทั้งใน พิมพ์ search หาเลยครับ Olympus Official Store นะครับใน Shopee นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถที่จะนะครับ ที่จะเข้าไปดูติดตามได้นะครับ ถามว่าแล้ววันนี้เราเปิด ช้อปปิ้งออนไลน์ใน Shopee แล้วมีความพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องเขาขึ้นตัว present ให้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเขามาดูจอให้ผมนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับในส่วนของตัว Olympus Official Store เนี่ยนะครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ เรื่องของสัญญาณนะครับ จะบอกว่าวันนี้พิเศษนะครับหลังจากที่เราเปิดในส่วนของ Olympus Official Store เป็นวันแรกนะครับวันนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับซื้อสินค้าผ่าน ช้อปปิ้งออนไลน์สำหรับ Olympus ใน Shopee วันนี้นะครับช่วงเย็นต้องบอกเลยช่วงเย็นซึ่งจะเป็นในส่วนของช่วงของเวลานะครับที่สำคัญนะครับช่วง6 โมงเย็นนะครับเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวบอก อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับซื้อสินค้า EM10 Mark III นะครับ EM10 Mark TS เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ลด 10% นะครับสำหรับลูกค้านะครับก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับช่วงเวลานะครับโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยว สำหรับโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ในหน้าจอจะเห็นนะครับว่ามันจะมีราคาโปรโมชั่นสำหรับตัวกล้องและตัวเลนส์นะครับก็จะมีกล้อง EM10 Mark III นะครับมี EM10 Mark TS นะครับแล้วก็จะมีเลนส์พวกเลนส์17 มิลต่างๆนะครับที่เราจะมาทำโปรโมชั่นลดให้สำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะครับก็ตอนนี้นะครับ ในส่วนของ ถ้าเป็นในส่วนของออนไลน์ Official Store เนี่ยตอนนี้ลูกค้าสามารถเข้าไป search ดูได้เลยนะครับที่ Shopee ก็ Olympus Official Store นะครับและวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเราเปิดร้านค้าในวันแรก ก็ไม่ใช่วันแรกถือว่าต้องบอกว่าเราประกาศอย่างเป็นทางการในวันแรกเลยก็คือว่า เรามีสิทธิ์ส่วนลดครับลดทันที 10% เพื่อลูกค้าคนพิเศษของเราสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเวลา 6 โมงถึง 3 ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับ 6 โมงถึง 3 ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับลดอะไรบ้าง EM10 Mark TS ครับ EM10 Mark TS นะครับเลนส์17 มิลครับ 1.8 25 มิล 1.8 แล้วก็ 45 มิล 1.8 ทุกตัวครับลด 10% ทันทีนะครับก็ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่ Shopee นะครับ Olympus Official Store นี่ก็คือฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันว่าเราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็สามารถติดตามได้สินค้าตัวอื่นก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับในส่วนของเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นตัวเลนส์อุปกรณ์เสริมบางคนบอกว่าอยากซื้อแบตเตอรี่สอบถามได้ที่ไหนก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเลนส์มีแบตเตอรี่มีกล้องรวมทั้งบางคนก็สอบถามว่าเอ๊ะ TG มีไหมอะไรยังไงก็เข้าไปเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับก็เราส่งตรงถึงบ้านท่านได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับวันนี้นะครับถัดมา เรามาดูกันว่าวันนี้หัวข้อที่เราคุยกันไปเรื่องของ OMD EM10 Series หลายคนบอกว่าเอ๊ะ ผมจะซื้อกล้องที่ระดับเริ่มต้นเนี่ยของกล้อง Olympus เป็นรุ่นไหนดีผมก็จะแนะนำเลยครับว่าเป็นรุ่น EM10 ทีนี้ EM10 เนี่ยหลายคนมาบอกว่าตอนนี้ในท้องตลาดจะมี EM10 Mark III EM10 Mark TS EM10 Mark IV นะครับทั้ง3ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าต้องบอกว่าเป็นในสำหรับกลุ่มเริ่มต้นก็อย่างที่เห็นตัวเลขนะครับ Mark T จะออกมาก่อนตามด้วย TS แล้วก็ล่าสุดก็คือ M10 Mark IV ทั้ง3รุ่นนี้นะครับเอาระดับว่าระดับเริ่มต้นเนี่ยนะครับจุดเด่นเขามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ จุดเด่นของตัวพวกนี้นะครับ เริ่มต้นที่ขนาดมันเล็กครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ ตัวพวกนี้เล็กเบาพกพาสะดวก แล้วก็มีความสวยงามในตัวของมันนะครับ จะดูง่ายคือทรงคลาสสิกครับ ตัวนี้สวยคลาสสิก ใช้งานเหมือนมืออาชีพครับ แล้วก็ ใช้ง่ายด้วยนะครับ ใช้ง่ายด้วยไม่เป็นกล้องก็ใช้งานง่ายนะครับ มีอุปกรณ์เสริมให้ใช้ได้ด้วย มีแฟลชในตัวนะครับ มีแฟลชในตัวแล้ว มีช่องมองภาพในตัวด้วยนะครับ ในอารมณ์ของผู้ใช้งานเนี่ยหลายคนชอบใช้งานช่องมองภาพ ให้ดูลุคเหมือนกับมืออาชีพเลย ก็สามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้นะครับเป็นลักษณะมืออาชีพได้ อันนี้ก็คือในส่วนของคร่าวๆ ทีนี้เรามาดูกันทีละจุด ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ในส่วนของ ดีไซน์นะครับของการออกแบบพวกนี้สังเกตว่าลูกกล้องรุ่นนี้มันจะเป็น กล้องที่เล็ก แล้วก็สีสันคือจะมีสีดำด้วยนะครับที่เป็นดำทั้งหมดเลย แล้วก็สีเงินสีเงินจะออก two-tone คือเงินกับดำอันนี้ก็คือจะเหมือนกันทั้ง คอนเซ็ปต์ก็คือจะเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นในซีรีส์ที่เรียกว่า EM10 Mark T Series OMD นะฮะ OMD EM10 Mark T Series ถ้าเป็นพวก EM5 หรือ EM1 EM1 เนี่ยจะไม่มีสีเงินมีเป็นบางรุ่นนะครับเป็นบางรุ่นเข้ามาเป็นแบบ special พิเศษจริงๆนะครับอันนี้คือเรื่องของการดีไซน์นะครับจะมี 2 สีคือดำกับเงินนะครับเจอคลาสสิกนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะบอกว่าในตระกูลที่เป็น EM10 เนี่ยนะครับมันจะใช้งานง่ายครับมันจะมีโหมดใช้งานให้เหมือนในมืออาชีพได้ PASM Mode นะครับกล้องที่เป็นรุ่นโปรระดับ EM1 Series EM5 Series ก็มีโหมดพวกนี้ให้ใช้งาน มี PSM นะครับก็คือโหมดพวกนี้นะครับ PASM นะครับมีวิดีโอด้วยนะครับมีโหมดอัตโนมัติด้วยไม่ใช่ว่ามันจะมาแบบต้องโปรอย่างเดียวไม่ใช่ มีพวก Auto Mode Scene Mode นะครับ Advanced Photo Mode นะครับแล้วก็ Art Filter Mode ยกตัวอย่างอย่าง Advanced Photo Mode เนี่ยคืออะไร คือโหมดที่ทำงานเขาเรียกว่าโหมดที่มันยากอะครับเขามาใส่ในเมนูนี้ให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น นี่คือสำหรับผู้ใช้เริ่มต้นเลย คือเราก็เล่นโหมดที่แบบยากๆได้พูดง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆของตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วเรื่องของช่องมองภาพอีก ช่องมองภาพนะครับ อย่างที่บอกว่า มาดูเวลาเราจับกล้องตัวนี้สะพายไปเที่ยวก็สวย ยกขึ้นมาดูถ่ายก็ดูเท่นะครับ อันนี้คือ feeling ของการถ่ายภาพที่เรียกว่าใช้ช่องมองภาพนะครับ ก็ดูเป็นมืออาชีพได้นะครับ อีกทั้ง กล้องพวกนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์มาใช้กับเลนส์ได้ ต้องบอกว่ามีเลนส์มากมายหลากหลายให้เลือกใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างอย่างของเลนส์ Olympus เนี่ยก็จะมีเลนส์ที่เป็นกลุ่ม standard กับกลุ่ม Pro ก็สามารถจะใช้กับพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน เลนส์เล็กๆ อย่างเช่นพวก f 1.8 อย่างที่ผมบอกว่าโปรโมชั่นไปเมื่อกี้ครับ ว่าจะเป็นใน 17 1.8 25 1.8 45 1.8 ก็ใช้และเข้ากันได้ด้วย คือหลายคนมองว่ากล้องใหญ่เป็นภาระใช้กล้องระดับตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเลนส์ที่เป็นเลนส์เล็กๆ พวก f 1.8 แค่นี้ครับ พกพาและสนุกกับการท่องเที่ยวละ เล็กๆ กระเป๋าเล็กๆ ใส่ได้สบายๆ นี่คือคอนเซปต์ของตัว EM10 Series เลยก็คือเล็กน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากนะครับมีหนำซ้ำครับ เราเห็นกล้องแบบนี้มันยังมีความทันสมัยด้วย touch screen ก็ได้นะครับ เราถ่ายรูปแล้วเราสามารถที่จะ connect เข้ากับตัวมือถือของเราได้อัตโนมัติได้เลยนะครับ Connect Wi-Fi นะครับ มีพวก นำเข้าไปอยู่แอปพลิเคชันที่ใช้งานคู่กับมือถือได้ ถ่ายปุ๊บใช้งานได้เลยนำเข้าได้เลย หรือเราจะใช้ตัวมือถือแล้วเนี่ยเป็นรีโมทสั่งถ่ายภาพกับกล้องตัวรุ่นพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการแต่งภาพอะไรต่างๆ ซึ่งแอปพลิเคชันเราก็มีรองรับด้วยเช่นกัน ถึงบอกว่าค่อนข้างจะทันสมัยด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ที่มันเหมือนกันไปละ แต่ 3 รุ่นนี้มันต่างกันยังไง 3 รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับ อย่างเช่น EM10 Mark T EM10 Mark TS แล้วก็ EM10 Mark IV นะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้ต่างกันยังไง ผมจะพูดถึงจุดต่างกันที่เด่นๆนะครับ ในรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปศึกษากันอีกทีนึงถ้าอยากรู้ว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนณเริ่มต้นก่อนนะครับ เรื่องของการดีไซน์EM10 Mark T นะครับ นี่คือ EM10 Mark T นะครับ EM10 Mark T เนี่ยก็คือออกมานานละต้องบอกงี้ก่อนนะครับ แล้วเขาออกตัว TS ขึ้นมา มีการปรับเปลี่ยนครับเรื่องของโลโก้ ผมขออนุญาตหยิบ TS แล้วกัน เห็นไหมฮะเขามีอักษรโรมันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ก็คือเป็น TS อันนี้คือการปรับเปลี่ยนย้ายจากด้านบนนะครับ ปกติโลโก้ข้างบนมันจะมีรุ่นที่อยู่ด้านบน ถ้าเป็นรุ่นของ EM10 Mark T ก็จะเป็น EM10 Mark T แต่ตัวเนี้ยเอา T มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เติม S เข้าไปเป็น TS อันนี้คือเรื่องของการดีไซน์นะครับ ปรับจากตัว EM10 Mark T เป็น TS อันนี้คือดีไซน์ตัวที่1นะครับ หลังจากนั้นครับ พอเขาเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของ Mark IV บ้าง พอเป็น Mark IV เนี่ยนะครับ ดีไซน์เปลี่ยนครับ ตัว grip ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนครับ ให้จับถนัดมือมากขึ้น เห็นไหมฮะ นิ้วตัวนี้มันจะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับ ตัวแรกก็คือ grip จับตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับ มีโลโก้เหมือนกัน ตัวนี้เลข4อยู่ด้านหน้า นะครับ เลข4จะอยู่ด้านหน้า ส่วนด้านบน top ตัวนี้ก็มีการดีไซน์ให้มัน เขาเรียกว่าให้มัน กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ดูทรงคลาสสิกมากยิ่งขึ้น คือสังเกตฮะเรื่องของปุ่มสีแรงต่างก็มีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ตัวเฟืองหน้าเฟืองหลังตัวนี้ครับ ตัวนิ้วโป้งตัวนี้ก็จะจับถนัดมากขึ้น อันนี้ก็คือเรื่องของด้านหน้า ทีนี้เรื่องของจอนะครับ ถ้าเป็นรุ่น EM10 Mark T หรือ TS นะครับ จอของเขาเนี่ยจะปรับพับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ มุมก้ม มุมเงยพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มุมต่ำหรือมุมเสยได้นะครับ อันนี้คือ T หรือ TS นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Mark IV ตัวนี้ ความแตกต่างคือเนี่ยครับเซลฟี่ได้ นี่คือเซลฟี่ได้ อันนี้คือจุดเด่นที่แตกต่างกันเรื่องของการดีไซน์นะครับ เอาง่ายเลยคือตัว Mark IV เป็นเซลฟี่แล้วก็มีการดีไซน์ grip การจับให้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่ 1 ที่แตกต่างกัน ถัดมาครับเรามาดูตัวอื่นบ้างที่แตกต่างกัน ในเรื่องของตัว สเปคต่างๆด้วยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัว EM10 Mark III เนี่ยพวกนี้นะครับ T กับ TS เนี่ยจะ 16 ล้านเมกะพิกเซลแล้วถ้าเป็นตัว Mark IV จะเป็น 20 ล้านเมกะพิกเซลตัวนี้เป็นตัว เซนเซอร์ตัวใหม่ Image Sensor ตัวใหม่ก็คือ 20 ล้านเมกะพิกเซลนะครับอันนี้ 16 อันนี้ 20 อัปเกรดขึ้นมานะครับกันสั่นครับทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นกันสั่น 5 แกนทั้งหมดกันสั่น 5 แกนทั้งหมดนะครับก็คือใช้งานได้ดีในที่แสงน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Mark IV นะครับกันสั่น 5 แกนเหมือนกันแต่ว่ามันทำเขาเรียกว่าออกแบบให้ดียิ่งขึ้นออกแบบให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าชดเชยกันสั่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับกันสั่นเนี่ยก็จะเพิ่มอีก step หนึ่งก็จะเป็นจาก 4.4 เป็น 4.5 step อันนี้ก็คือเรื่องของการชดเชยกันสั่นที่ดีขึ้นเป็นการพัฒนาขึ้นมาในอยู่รุ่นของ Mark IV นะครับ ถัดมาเมื่อกี้เราดูเรื่องของเทคโนโลยีไปเรามาดูฟีเจอร์กันบ้างที่แตกต่างกัน ฟีเจอร์ที่แตกต่างกันเนี่ยคือมันการพัฒนาเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆใส่เข้าไปมากขึ้น อย่างแรกก่อน Silent Mode Silent Mode ก็คือโหมดเงียบอะครับก็คือถ่ายแล้วไม่มีเสียงชัตเตอร์ไม่มีแสงรบกวนภาพตรงนี้ EM10 Mark III นะครับก็มีเหมือนกันแต่ว่าต้องเข้าไปใช้ใน Scene Mode หรือ AP Mode นะครับแต่ถ้าเป็น Mark TS เนี่ยคุณสามารถที่จะมาใช้ในงานได้โหมดของ PASM ได้เลย นะครับรวมกับ AP Mode กับ Scene Mode ได้ด้วยเช่นเดียวกับ Mark IV ก็คือเอามาใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องของ Scene Mode ถัดมาครับตัวอีกตัวหนึ่งที่แตกต่างมากขึ้นเรื่องของ Art Filter Art Filter มีการ Art Filter ก็คือตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เป็นลักษณะของคล้ายๆกับโปรแกรมแต่งภาพในกล้องอะครับถ่ายปุ๊บแล้วได้ภาพเลยไม่ต้องไปเสียเวลาตกแต่งก็อันนี้เห็นภาพก่อนถ่ายด้วยนะครับก็คือมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากเดิม15 แบบของตัวรุ่น Mark T TS ขยับมาเป็น 16 นะครับส่วนพอขยับมาเป็น 16 ปุ๊บนะครับถ้าเป็น Mark IV เนี่ยก็มี 16 เหมือนเดิมแต่มันจะมีอยู่ 2 แบบที่สามารถที่ปรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้เข้าไปอีกอันนี้คือคร่าวๆในส่วนของตัว Art Filter ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่มีความแตกต่างของ Mark IV ครับที่เพิ่มจากตัวพวกนี้ก็คือว่าตัวนี้มีบลูทูธฮะตัว Mark IV นะมีบลูทูธพอมีบลูทูธปุ๊บหมายความว่าไงการต่อการเสถียรการนำเข้าภาพเนี่ยก็จะดีกว่าที่เป็นเรื่องของ Wi-Fi ปกตินะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือตัว EM10 Mark IV เนี่ยสามารถที่จะชาร์จตรงกับไฟบ้านได้ ไอตัว USB charger ที่USB สายที่เราแถมเข้าไปให้ในกระเซ็ตนะฮะ ชาร์จตรงกับแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะครับคือถ้าใครเคยใช้รุ่นก่อนๆคือแบตเตอรี่เนี่ยถอดมาปุ๊บมันก็จะมีตัวแท่นชาร์จต่างหากแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับเสียบ USB ปุ๊บเราก็จะมีตัวอะแดปเตอร์แล้วก็เสียบเข้าไฟบ้านเสียบชาร์จตรงได้เลยนะครับนี่คือ USB charger นะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าไปเสียบกับพวก power bank ได้ไหมได้ครับแต่ว่าต้องใช้พวก USB PD นะครับต้องเป็นสาย PD แล้วก็ power bank PD ถึงจะใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เพิ่มเข้ามานี่คือคร่าวๆใน3กลุ่มหลักๆเลยที่มีความแตกต่างกันนะครับ พอจำได้ใช่ไหมอันนี้คือเราเห็นแล้วว่าตัวนี้หลายคนบอกอ้าวงั้นก็ Mark IV ก็ดีกว่าแน่นอนครับเพราะ Mark IV เป็นรุ่นใหม่ที่สุดที่ออกมานะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันถัดไปคือเรื่องราคากันบ้างนะครับในเรื่องของราคาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย M10 Mark III กับ Mark TS ราคาขายในท้องตลาดจะราคาเดียวกันคือ 26990 นะครับ 26990 นะครับส่วนตัว Mark IV จะเป็น 28990 นะครับ 28990 ทีนี้โปรโมชั่นหรือราคาเนี่ยอาจจะเช็คได้จากหน้าร้านอีกทีหนึ่งเพราะหลายคนบอกว่าอ้าวทำไม Mark III ถึงเท่ากับ Mark TS ล่ะ Mark III เขาอาจจะมีโปรโมชั่นอยู่หน้าร้านต้องไปสอบถามดูนะครับแต่ว่า ในท้องตลาดอาจจะหาได้น้อยละนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆในเรื่องของราคาและความเปรียบต่างของ 3 รุ่นนี้ EM10 Mark III Mark TS และ Mark IV ย้ำกันอีกครั้งครับ ส่วนของความแตกต่างก็อย่างเช่น Pixel ก็ 16 ล้าน 20 ล้าน ก็จะมีในเรื่องของตัว Mark IV นั่นก็จะเรื่องของจอพับปรับพับได้ มีดีไซน์ที่เป็นการปรับให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นพวกการใช้งานต่างเช่นการเสียบชาร์จกับไฟบ้านต่างๆ ก็ Mark IV ก็จะทำได้ดีกว่า แต่ว่า Mark TS ก็ยังใช้งานได้ปกติทั่วไปก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้ริ้วอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างในเรื่องของการดีไซน์นะครับ <coughs> ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้จำได้ไหมครับ ผมบอกว่าเรามี Official Shopping ออนไลน์ของ Shopee แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ Mark TS ตัวนี้Mark TS ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ลดทันทีครับ 10%นะครับเมื่อคุณออเดอร์วันนี้ช่วง 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มวันนี้เท่านั้น อันนี้คือกล้อง หลายคนมีกล้องแล้วบอกว่าอยากได้เลนส์ 17 มิล 25 มิล 45 มิล เข้าไปเช็คราคากันได้ครับในช้อปปิ้งออนไลน์ของ Shopee Olympus Official Store ใน Shopee นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับราคาพิเศษวันนี้ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับลด 10%เลยนะครับอันนี้คือตัว โปรโมชั่นสำหรับวันนี้สำหรับลูกค้าที่ฝากติดตามตัวนี้ดูนะครับ บอกเพื่อนๆได้นะครับใครอยากจะได้เลนส์หรืออะไรเงี้ยเข้าไปเช็คราคาช่วงเย็นวันนี้ได้ช่วง 6 โมงถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัว Product ที่เรามาคุยกันวันนี้ในส่วนของ EM10 Mark T นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมีคำถามสอบถามก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาใน ข้างล่างของตัว โพสต์นี้ได้นะครับ ก็ฝากติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตาม Olympus นะครับฝาก ติดตามช่องทางของบริษัท Piccasus Olympus นะครับ by Piccasus ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางที่เป็น Facebook นะครับ IG YouTube นะครับ Olympus Imaging Thailand Olympus Imaging Thailand นะครับในช่องทาง Facebook IG YouTube นะครับทีนี้สำหรับ Line Official นะครับก็ติดตามที่ Olympus Imaging พิมพ์เลยฮะ Olympus Imaging TH ต่อด้วย Thailand นะฮะ TH แค่นั้นเองนะครับ Line Official นะครับก็สามารถติดตามได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือช่องทางติดตามของเรานะครับทีนี้ถัดมาเรามาคุยกันหัวข้อถัดไปเลยนะครับไม่เสียเวลา จำได้ไหมครับว่าเดือนที่แล้วเรามีประกวดถ่ายภาพอะไรกันบ้างนะครับเดือนที่แล้วมีเราประกวดถ่ายภาพเรื่องของ Landscape ไปนะครับก็มีลูกค้าส่งภาพเข้ามาก็ฝากติดตามกันได้ในช่องทาง Facebook ของเรานะครับแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็จะรันภาพให้ดูว่าเนี่ยลูกค้าส่งเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมที่เรามีให้ทุกเดือนเดือนนี้ในเดือนพฤษภาคมนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเดี๋ยวเราคิดธีมให้ว่าเราจะประกวดอะไรกันต่อพร้อมกับของรางวัลเป็นอะไรดีในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าจำได้ว่า จะเป็นตัว cover ตัวกล้องครับเป็นผ้าห่อกล้อง ผ้าห่อกล้องซึ่งต้องบอกว่าไม่มีจำหน่ายในไทยด้วยนะ ตอนที่เราให้ไปเป็นผ้าสีน้ำเงินก็คือเอาไว้รัดนะครับเป็นผ้าห่อกล้องนะครับคือหลายคนไม่ได้ใช้กระเป๋ากล้องอย่างคุณผู้หญิงเนี่ยครับใช้ EM10 หรือใช้พวก EPL Series พวกเนี้ยเป็นกล้องเล็กๆแล้วก็ไม่อยากจะถือกระเป๋ากล้องด้วยกระเป๋าถือด้วยก็ใช้ผ้านี่ครับมัดแล้วก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าเราก็ได้เล็กๆนะครับก็อันนี้เป็นของเดือนที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของกิจกรรมนะครับ Photo Contest นะครับกิจกรรม Photo Contest เกี่ยวกับ Landscape ที่ผ่านมานะครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่ส่งรูปเข้ามาประกวดนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราฝากกันติดตามกันอยู่ได้บ่อยๆนะครับติดตามกันได้บ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ กิจกรรมในเดือนที่ผ่านมาในเดือนนี้อย่างที่บอกครับ ในเดือนนี้ที่ผ่านมาในเดือนนี้โทษทีมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวฝากติดตามใน Facebook นะครับเดี๋ยวเราจะยิงออกไปในทั้ง Facebook ทั้ง LINE ให้ทราบว่าเรามีกิจกรรมประกวดอะไรบ้างนะครับก็ หลายคนบอกว่าเอ๊ะมีตัวพี่เสื้อสวยเอาเป็นเสื้อเป็นรางวัลได้ไหมเดี๋ยวผมพยายามดูให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวพยายามดูให้นะครับว่าเป็นอะไรบ้างก็ฝากติดตามในโพสต์ของตัว Facebook นะครับ โอเคทีนี้ ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงคำถามนะครับต้องถามว่าตอนนี้นะครับ ในส่วนของตัวคำถามเนี่ยที่จะถามเข้ามานะครับก็สามารถที่พิมพ์ inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตคำถามแรกเข้ามาเป็นอะไรนะ ถ้าซ่อมเลนส์จะได้ไหมครับอ๋อคือในส่วนของการส่งซ่อมสินค้านะครับณปัจจุบันนี้นะครับสินค้า Olympus เราสามารถไปส่งที่ Big Camera ได้ทุกสาขา นะครับ Big Camera ได้ทุกสาขานะครับในส่วนของ การส่งตรงที่เราเนี่ยได้อยากรู้ที่อยู่อะไรต่างๆก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Olympus ได้แล้วส่งตรงมาที่เราเลยก็ได้หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับที่บริษัท Piccasus นะครับ call center นะครับ065นะครับ950 8788ถึง9นะครับ065 950 8788ถึง9นะครับอันนี้ก็คือเป็นช่องทางติดต่อในส่วนของการ service นะครับก็ถ้าอยากทราบว่าจะส่งมาแล้วมัน ละซ่อมราคาเท่าไหร่ก็ ทำได้อยู่หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นสอบถามใน Line Official Inbox ในของ Facebook หรือโทรเข้ามาสอบถามโดยตรงก็ได้นะครับการส่งซ่อมนะครับสามารถส่งนะครับเข้าไปโดยตรงได้ที่ บริษัท Piccasus นะครับบริษัท Piccasus จำกัดชื่อที่อยู่จะอยู่ใน Facebook นะครับก็สามารถไปเช็คดูได้ แล้วก็จะผ่านร้านค้าก็ได้นะครับตัวแทนจำหน่ายที่ท่านซื้อมาอย่างเช่น Big Camera ที่อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่อยากจะส่งเองก็ไปฝากที่ Big Camera ได้นะครับหรือลูกค้าบอกว่าส่งเองได้ไหมก็เช็คชื่อที่อยู่ใน Facebook แล้วก็จัดส่งตรงมาให้เรา อยากรู้ว่าเอ๊ะอาการแบบนี้นะครับซ่อมแพงไหมหรือไงก็โทรเข้ามาได้ที่ call center ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือช่องทางนะครับโอเคสุดท้ายผมขออนุญาตย้ำกันอีกทีครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือ Olympus Official Store ใน Shopee นะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ซื้ออยากซื้อกล้อง EM10 Mark TS นะครับเลนส์17 มิล 1.8 เลนส์25 มิล 1.8 เลนส์45 มิล 1.8 ทั้ง 4 รุ่น 4 รายการเนี้ยนะครับเราลดทันที 10% นะครับ6โมงเย็นถึง3ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับ6โมงเย็นถึง3ทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับอีกครั้งนะครับสำหรับการติดต่อของ Piccasus วันนี้นะครับท่านสามารถติดตามเราได้ในทางเพจของ ชื่อนะครับ Olympus Imaging Thailand ในช่องทาง Facebook IG Instagram นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยช่องทาง YouTube เนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นช่วงนี้ท่านจะเห็นว่ามันจะมีวิดีโอเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของ การใช้งานกล้อง Olympus นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามผลิตตัววิดีโอต่างๆออกมาให้ใหม่ๆมากขึ้นนะครับอันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งลืมบอกไปเมื่อกี้ในส่วนของ Line Official นะครับ OlympusImagingTH นะครับก็สามารถเข้าไป search ดูตรงนี้ได้นะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาอัปเดตกันในวันนี้นะครับก็หากใครยังมีคำถามหรือว่ามาดูตัววิดีโอนี้ย้อนหลังก็สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ด้านล่างให้เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ